สำหรับคลิปนี้ก็เหมาะสำหรับผู้ที่มีความสนใจที่จะฝึกเขียนลายไทยนะครับ เพื่อที่จะเอาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนก็อาจจะเอาไปประดิษฐ์ประดอยวาดรูปวาดภาพส่งคุณครู หรือแม้แต่กระทั่งนักศึกษานะครับ เพื่อจะเอาไปต่อยอดสร้างสรรค์ผลงานนะครับ ในระดับอุดมศึกษานะครับ หรือสำหรับประชาชนทั่วๆไปนะครับ ช่างทำโบสถ์ทำวัด หรือช่างอะไรก็แล้วแต่นะครับ สามารถเอาลายไทยนี้ไปประยุกต์ใช้ในงานของท่านได้นะครับ การจะฝึกลายไทยให้เขียนได้สวยได้เก่ง หรือว่าเขียนได้รวดเร็วด้วยความเข้าใจนั้นก็ไม่ยากครับ เรามาเริ่มกันเลย ลายไทยหัวใจหลักๆก็คือการใช้เส้นโค้งนะครับ เราจะฝึกเส้นโค้ง โค้งแบบไหนนะครับ ช่วงแรกๆถ้าเราฝึกเราอาจจะเป็นลักษณะการโค้งไปโค้งมาอย่างอิสระเสรีนะครับ ฝึกไปเลยครับ นี่คือเส้นโค้งนะครับ เส้นคลื่น เราจะเรียกว่าเส้นโค้งหรือเส้นคลื่นก็ได้นะครับ ตัวนี้ฝึกเพื่ออะไร ฝึกเพื่อให้ข้อมือเรามีความเคยชินกับการใช้เส้นโค้งหรือว่าเส้นคลื่นนะครับ เราฝึกไปเลย นี่เบื้องต้นเลยนะครับ เบื้องต้นเลยเบสิกเลยนะ ฝึกไปเลยครับ เส้นโค้ง ต่อไปเมื่อข้อมือเรามีความคุ้นชินกับเส้นโค้งแล้ว เราก็จะมาจัดลำดับของเส้นโค้งว่าเป็นลักษณะของโค้งแบบไหนนะครับ โค้งแบบนี้ครับ โค้งยาวแล้วก็โค้งกลางแล้วก็โค้งเริ่มเล็กครับ ยาวทางนี้ไปเล็กทางซ้ายก็ได้นะครับ นี่คือแนวนอนนะครับ ส่วนต่อไปก็คือแนวตั้ง อาจจะฝึกเส้นโค้งยาวข้างบนลงมาเล็กข้างล่างอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าเล็กข้างล่างยาวข้างล่างแล้วก็ขึ้นไปเล็กข้างบน อย่างนี้นะครับ ฝึกไปเลย ใหญ่กลางเล็ก จากข้างบนก็ได้ ใหญ่กลางเล็ก ใหญ่กลางเล็ก ใหญ่กลางเล็กครับ เอาแนวนอนก็ได้ ใหญ่กลางเล็ก ใหญ่กลางเล็ก นี่คือเส้นคลื่นที่มาจากเส้นโค้งที่มีความยาวที่แตกต่างกันก็คือ ยาวหรือว่ากว้างแล้วก็ขนาดกลางแล้วก็ระยะสั้นนะครับแล้วก็หายไปเลยนะครับนี่คือการฝึกเส้นโค้งให้มีความคล่องของมือนะครับโดยใช้ข้อมือและก็ข้อศอกด้วยนะครับ อ้าวผ่านไปแล้วครับเส้นโค้ง ต่อไปเส้นโค้งนี้เราก็จากโค้งอิสระเนาะลำดับที่1โค้งอิสระแล้วก็จัดให้มันอยู่ในฟอร์ม โค้งใหญ่โค้งกลางโค้งเล็ก เราก็จะมาจัดให้มันอยู่ในฟอร์มของ สามเหลี่ยมนะครับหัวใจหลักของการเขียนลายไทยก็คือสามเหลี่ยมครับ จะเป็นสามเหลี่ยมแบบไหนก็ได้ สามเหลี่ยมมุมฉากสามเหลี่ยมหน้าจั่วอย่างนี้ก็ได้ครับ เราจะเอาเส้นโค้ง2เส้น มาบรรจบกันนะ โค้งใหญ่ โค้งกลาง แล้วก็เริ่มไปเล็กตามโครงสร้างครับ เห็นไหม แล้วก็ จากข้างบน เล็ก แหลมๆลงมาแล้วก็คู่ขนานกันมาแต่ว่าขนานในลักษณะเริ่มกว้างออกเรื่อยๆนะ ตามโครงสร้างครับ เห็นไหม ใหญ่กลางแล้วก็เริ่มไปเล็ก แหลมข้างบนครับ อันนี้คืออยู่ในโครงสร้างของสามเหลี่ยมมุมฉาก นะครับ ต่อไปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะ เริ่มจากทางนี้ก็ได้ โค้งใหญ่ โค้งกลางโค้งเล็ก นะครับ แล้วก็มาตามโครงสร้างครับ เห็นไหม ถ้าโครงสร้างเรามีความกว้าง หน้าตาที่ออกมาอย่างนี้ก็จะใหญ่ตามอ้วนตามถ้าโครงสร้างสูงผอมเรียวก็จะมีลักษณะ ที่ผอมเรียวตาม รูปร่างแบบนี้ เราเรียกว่า หางไหลครับ นี่คือหัวใจของการฝึกเขียนลายไทยเลยนะครับเรียกว่าหางไหล หางไหลก็คือเหมือนหางปลาไหล หางสัตว์เลื้อยคลานอย่างเช่นงูปลาไหลนะครับหรือแม้แต่กระทั่งคล้ายๆกับเปลวไฟก็ได้ นะครับนั่นคือ หางไหลนะครับเราก็จะฝึกไปเรื่อยๆนะ หางไหลครับ ไม่ต้องมีโครงสร้างก็ได้ขอให้เรารู้ว่ามาจากข้างบนแหลมแล้วก็เริ่มอ้วนมาข้างล่าง ใหญ่ข้างล่างสุดนะครับ เราก็ฝึกไปเรื่อยๆครับจนมือเราคล่องนะ คล่องจนเป็นธรรมชาติของความลื่นไหลนะครับ ฝึกไปเรื่อยๆเลย โค้งใหญ่โค้งกลางโค้งเล็กจากแหลมข้างบนแล้วก็เริ่มมาอ้วนข้างล่าง นะครับฝึกไปเรื่อยๆนี่คือการฝึกหางไหล มือเราก็จะเริ่มคล่องแล้วครับ ข้อมือข้อศอกเรานะครับเริ่มคล่องแล้ว ต่อไปมันก็จะเริ่มมีหน้าตาที่เป็นสัดส่วนขึ้นเรื่อยๆนะครับ เมื่อเราได้ฝึกเส้นโค้งแล้ว นำเส้นโค้งนั้นมา จัดการให้มันเป็นโค้งใหญ่โค้งกลางโค้งเล็กแล้วก็จัดให้มันอยู่ในรูปร่างของสามเหลี่ยม นะครับจนเราคล่องแล้วนะครับเราก็จะมาสร้างหน้าตาของมันขึ้น ซึ่งตัวนี้แหละคือหัวใจหลัก ของการเขียนลายไทยครับ เราเรียกว่า กระหนกเดียว นะกระหนกเดียว นะครับดูกันเลย โค้งใหญ่เห็นไหมนี่คือขาของเขานะครับจะเริ่มเป็นตัวแล้ว ก็จะเริ่มมีความเงา เว้าตรงนี้ เว้าตรงนี้นะครับ จากที่ เป็นอย่างนี้ลื่นไหลไปเลยแล้วก็จะเริ่มประดิษฐ์ประดอยขึ้นนะครับเว้ากลายเป็นหัวนะครับ แล้วก็มีแง่งอนตรงนี้ออกนะครับเห็นไหม เราก็จะเริ่มเป็นยอดเหมือนยอดหางไหลครับอยู่ในโครงสร้างนะจะออกจากโครงสร้างนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรนะครับไม่ผิดนะ เราก็จะมีแง่งอนตรงนี้ออกนะครับ โค้งเข้ามารับกันนะครับก็จะอยู่ในโครงสร้างเหมือนเดิมก็คือใหญ่กลางแล้วก็เริ่มไปเล็กแหลมข้างบนนะครับ มีแง่งอนออกตรงนี้ก็อยู่ในโครงสร้างของเขาครับ นี่คือหน้าตาของกระหนกเดียวครับรายละเอียดของเขาก็คือการใส่ไส้เข้าไปครับ แบ่งครึ่งนะ แบ่งครึ่ง เท่ากัน และก็มีรายละเอียดเขาเรียกว่าการบากครับ ในพื้นที่ที่ มีความกว้างความยาวของเส้นนะครับด้านหน้า ข้างหลังข้างบนนะครับแล้วก็ข้างหลังข้างล่าง ตัวนี้อาจจะมี2บากนะครับ นี่ก็คือหน้าตาของกระหนกเดี่ยวนะครับ เราก็จะฝึกบ่อยๆเลย จะอยู่ในฟอร์มของ สามเหลี่ยมหน้าจั่วก็ได้หรือสามเหลี่ยมมุมฉากก็ได้นะครับ การเว้น เว้าตรงนี้อาจจะไม่มีแง่งอนก็ได้แง่งอนหมายถึงอย่างนี้นะ อาจจะไม่มีอย่างนี้ก็ได้อาจจะ ไปอย่างนี้เลยก็ได้ครับไม่ผิดนะ แล้วแต่เราชอบนะครับ อยู่ในโครงสร้างจากแหลม เริ่มอ้วนตามโครงสร้างครับออกจากโครงสร้างนิดหน่อยไม่เป็นไรเพราะว่าถ้าเราเอาตามโครงสร้างเกินไปบางทีตรงนี้เราเว้าเข้ามาลึกมันจะบีบให้ตัวนี้แคบจนเกินไปผอมจนเกินไปจะดูแล้วไม่สวยนะครับต้อง เล็กจากข้างบนแล้วก็เริ่มกลางแล้วก็เริ่มอ้วนข้างล่างนะ อย่างนี้ครับ แล้วก็ใส่ไส้ได้เลยครับ เห็นไหม บากครับ ถ้าโครงสร้างเราทำผอมกระหนกเดี่ยวของเราก็จะผอมตามนะครับถ้าโครงสร้างเรา ประมาณนี้นะครับไม่อ้วนจนเกินไปไม่ผอมจนเกินไปก็หน้าตาก็จะประมาณนี้ มาดูกระหนกที่มีโครงสร้างที่ ค่อนไปในทางอ้วนนะครับหน้าตาก็จะออกมาอย่างนี้ ใหญ่ จะทำแง่งอนก็ได้หรือไม่ทำก็ได้ ตามโครงสร้างนะครับ เห็นไหม นี่คือกระหนกเดี่ยวนะครับฝึกให้เยอะๆเลยนะครับกระหนกเดี่ยวถ้าเราคล่องแล้ว เราก็อาจจะไม่ต้องทำโครงสร้างก็ได้ นะ เราก็ขึ้นลายเลยครับ ใหญ่ ยาวก่อน ถ้าเราคล่องแล้วเราก็ไม่ต้องทำโครงสร้าง แหลมจากข้างบนแล้วก็เริ่มอ้วน ตามโครงสร้าง ข้างล่างก็ใหญ่สุดนะครับ บ่าครับ นี่คือกระหนกเดี่ยวครับฝึกไปเลยฝึกเยอะๆยิ่งฝึกเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งดีมือเราก็คล่องนะครับ หันหน้าไปทางซ้ายหันหน้าไปทางขวาด้วย เราจะยาวไปแค่ไหนก็ได้ครับเห็นไหม แต่ให้เข้าใจ concept ว่าจากเล็กข้างบนแล้วก็เริ่มอ้วนมาข้างล่างแค่นั้นพอครับขอให้เราเข้าใจ โครงสร้างหลักๆของเขานะครับ นะครับนี่คือการฝึกกระหนกเดี่ยวหัวใจสำคัญเลยนะครับในการเขียนลายไทย ฝึกแบบนี้ให้ได้ครับเส้นโค้ง หางไหลฝึกไปเลยครับเส้นโค้งโค้งใหญ่โค้งกลางโค้งเล็ก หางไหลจากใหญ่กลางและเล็กแหลมขึ้นไปนะครับแล้วก็กลายมาเป็นกระหนกเดี่ยวนะครับ ฝึกให้เยอะเลยนะครับถ้าเราสามารถที่จะฝึกหางไหลฝึกกระหนกเดี่ยวได้อย่างคล่องแคล่วแล้วก็รูปร่างที่อ่อนช้อยสวยงามนะครับส่วนรายละเอียดของฟอร์ม ลักษณะเอกลักษณ์เฉพาะตัวนั้นก็ขึ้นอยู่กับ ความชอบของช่างนะครับว่าชอบกระหนกหน้าตาแบบไหนนะครับอ่อนช้อยหรือจะเอาลักษณะแบบมีแง่งอนแหลมๆดู เคร่งขรึมหรือจะแบบอ้วนอุดมสมบูรณ์หรือจะผอมแบบเส้นโค้งตวัดเยอะๆตัวนี้ก็แล้วแต่ความชอบของช่างและก็ รูปแบบของลวดลายที่จะนำไปบรรจุหรือว่าประดิษฐ์ประดอย ใส่กับงานสถาปัตยกรรมนะครับโดยเฉพาะช่างทำวัดวาอารามต่างๆนะครับก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่ นะครับว่าเราจะออกแบบลวดลายแล้วก็ไปบรรจุ ในพื้นที่นั้นอย่างไรให้เหมาะสมสวยงามนะครับเช่นลายที่ฐานโบสถ์ลายที่เสาโบสถ์หรือแม้แต่กระทั่งลายที่หน้าบันนะครับแล้วก็อื่นๆอีกเยอะแยะมากมายนะครับ อันนี้คือการเขียนลายไทยเบื้องต้นขอให้ ฝึกฝนอย่าง อดทน นะอดทนมาก่อนเลยครับขยัน แล้วก็พัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆนะครับเป็นกำลังใจให้ ทุกท่านครับ